ดูดวงชาวราศีพฤษภในปี 2568 ครับผมโชคชะตาเทวดาตามติดครับผมชาตินี้ยังมาเลือกคู่ให้ครับผมโชคชะตาของท่านตกตำแหน่งอะไรครับตกตำแหน่ง The World ครับเทวดาตามติดส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้แก่ท่านส่งมอบดวงแก้วมณีนั่นเอง ครับผมชาตินี้ยังมาเลือกคู่ครองให้ครับผมในโชคชะตาของท่านตัวท่านตกตำแหน่งอะไร ซ้าย3ดาบขวา3ดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าครับดิฉันไม่มีสิทธิ์เลือกเลยอาจารย์ ฉันได้เจอคนคนนี้คนเดียว ไม่มีสิทธิ์เลือกว่าไม่มีสิทธิ์เลือกเลยอาจารย์เราได้เจอกับคนคนนี้คนเดียวนะครับ แล้วก็คุมฝูงชนได้แต่งงานนะครับผมคนจีนโบราณคุมฝูงชนนะครับผมอยากจะออกจากบ้านสุดหัวใจ นะครับผมลูกดวงหมอซันเพราะนั้นไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่เปรียบเสมือนในดวงชะตานี้ เทวดาส่งมอบเรื่องราวต่างๆส่งมอบดวงแก้วมณีชีวิตอัวไม่มีสิทธิ์เลือก นะผมจะเรียกว่านำพาซึ่งคู่ครองมาให้ นะผมด้วยบุญกุศลวาสนานะผมถ้าตัวท่านตกตำแหน่ง มีคู่ครองที่จะนำพาเข้ามาในปีนี้เทวดาเลือกคู่ให้แล้วมันเหมือนกับใครบางคนยัดเยียดมาสู่ตัวท่านถามว่าเราชอบเขาไหมเราไม่ได้ชอบ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านเองถ้าผมตกตำแหน่งบริวารลื่นเริงสังสรรค์ยินดีปรีดาเย้ เอาเลยแต่งเลยแต่งเลยแต่งกับคนนี้เลย บริวารพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติมิตรสนิททั้งหลายเชียร์กันเต็มที่ถามตัวเราเองแล้วหรือยัง ครับถามตัวเราหรือเปล่า ไม่เคยถามเลยซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าอาจารย์ไม่ได้อยากแต่งหนูไม่ได้อยากแต่งเลยอาจารย์ นะผมหนูโดนบีบบังคับให้แต่งงานนะผมถ้าท่านตกตำแหน่งไพ่ชะตาแบบนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่าเทวดาตามติดส่งมอบเรื่องความรักมาสู่ตัวท่าน นะผม The Lover มันเกิดขึ้นในโชคชะตาเทวดาตามติดส่งมอบความรักมาสู่ตัวท่านส่งมอบดวงแก้วมณีอำนาจบุญบารมีวาสนา นะผมถามตัวเราแล้วหรือยังเปิดไพ่อีก4ใบ นะผมในเมื่อโชคชะตาของคุณตกตำแหน่งในปี 2568 หมอซันเปิดไพ่ขึ้นมาเป็นยังไงครับตกตำแหน่งเบื่อหน่าย ก็มันไม่มีสิทธิ์เลือกอ่ะมันเบื่อหน่ายรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่เทวดามาเลือกเทวดาเลือกคู่ให้ฉันทำไม นะผมมันเป็นอะไรกันนักกันหนาขอจัดแจงชีวิตตัวเองไม่ได้เลยนะไม่มีสิทธิ์เลือกครับ ในปีนี้นะผมปีหน้าอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ปีนี้หมอซันทำนายว่าไม่มีสิทธิ์เลือกดวงชะตาของท่านให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าเพราะว่าบริวารก็ตกตำแหน่งเชียร์กันเต็มที่รู้สึกฮึกเหิมในอำนาจบุญบารมีวาสนาไม่ว่าเขาจะมีเงิน เป็นลูกเฒ่าแก่มีเงินร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเป็นหญิงสาวผู้ไฮโซมีกระตังนะครับหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่จะต้องผูกมัดกันเนี่ย ทุกคนก็เลยเชียร์กันเต็มที่เลยในบริวารเทวดาตามติดปกปักคุ้มครองรักษาและดวงชะตาของท่านยังตกตำแหน่ง The Fool นะผมก็เปรียบเสมือนตัวตลกแหละครับ มันเหมือนก็มีให้คนอื่นเชิดในตัวเราเป็นหุ่นเชิดนะ ผมแล้วทีนี้เราจะทำยังไงอ่ะเปิดไพ่ก็มาอีก4ใบ ในเมื่อโชคชะตาของท่านนะครับผมเจอเรื่องราวต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับคุณก็ต้องได้เจอค้นพบได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับผมตกตำแหน่ง7ถ้วย พ่อค้าตำรวจทหารมียศมีตำแหน่งเห็นไหมมีครุฑด้วยมีนักแสดงนักร้องก็มาเยอะแยะมากมาย นะผมสิ่งต่างๆเราเลือกเองได้ไหมเลือกไม่ได้เพราะว่าจังหวะที่คุณจะได้เลือกเนี้ยมันตกตำแหน่งยาจก นะผมรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่หรือว่าไม่มีใครยัดเยียดให้แก่ท่านนะแต่ว่าสิ่งนั้นนะครับผมกำลังจะส่งมอบให้แก่ท่านแบบ เหมือนเป็นดวงชะตาเราก็ไม่ได้ชอบคนนี้มากมายเลย เราอยากจะแต่งกับคนนู้นแต่เขาคนนั้นเขาหล่อเกินไปเราจีบเขาไม่ติด <laughs> อย่างนี้ก็ได้นะเพราะฉะนั้นในโชคชะตาท่านดวงชะตาคล้ายคลึงแบบนี้นะผมมันเหมือนกับพรหมลิขิตถูกกำหนดเอาไว้แต่ถ้าท่านฝืนได้ไหม ได้เหมือนกันนะแต่จะทุกข์หน่อยเพราะฉะนั้นการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองจิตใจที่อ่อนโยนนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนา พระราชินีแห่งเหรียญบ่งบอกได้เลยว่ายังเป็นรองไม่ได้ดั่งใจ นะผมแต่บริวารดั่งใจตั้งมั่นเอาจริงเอาจังเชียร์กันเต็มเหนียวเต็มกำลังแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย โอ้ยแต่งเลยแต่งเองไหมล่ะ นะผมเปิดไพ่กันมา4ใบดูดวงชะตาที่จะเกิดขึ้น ในโชคชะตานี้ตกตำแหน่ง The Sun นะผม The Sun นะผมปักธงรอเหมือนแสงสว่างทุกสิ่งทุกอย่างมันลงล็อกหมดเลยนะผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองก็จะได้คู่ของที่ดีส่งมอบโอกาสทองเข้ามานะผมปัญหาต่างๆตกตำแหน่งแฮงแมนไม่พร้อมที่จะนะผมวิข่าววิวาข่าวมงคลยังไม่พร้อมแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎแบบแผนประเพณี ไม่มีสิทธิ์เลือกแล้ว ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนามีดดาบปักตรงกลางใจขออนุญาตเปิดไพ่4ใบก่อน นะครับผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา มีดดาบปักตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นตัวบริวารตกตำแหน่งพระราชาแห่งถ้วยส่งมอบเรื่องราวต่างๆให้เชียร์กันเต็มที่เลยครับคนนี้ก็เข้าหาพ่อเข้าหาทางเราไม่ได้เข้าหาพ่อแม่เพราะฉะนั้นหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ ครับโดนบังคับ บีบคั้นให้แต่งงานหรือว่าหนุ่มก็ได้นะ หนุ่มโดนบังคับบีบคั้นให้แต่งงานและหญิงสาวผู้บริสุทธิ์ชิงไหวชิงพริบก็สู้ไม่ได้ ใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุกบายเท่าไหร่ก็ตกตำแหน่งปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตานี้ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่ท่านอาจจะไปเจอหนักกว่านี้ข้างหน้าก็ได้เพราะนี้เป็นสิ่งที่เขาเลือกมาให้แล้ว เปิดไพ่อีก4ใบ ย้ำดวงชะตาไม่ช้าไม่นานท่านจะได้มีจิตใจที่อ่อนโยนจะได้พบได้ผ่านได้พบผ่านได้เจอกับคนที่ใช่ คนที่มีบุญกุศลวาสนาอายุน้อยกว่านำพาซึ่งเหรียญทอง โอกาสทองที่มีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาบังเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน และท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายทางด้านเรื่องความรักแต่ต้องผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆและฝืนอดกั้นอดทน ผ่านพ้นไปให้ได้ ดวงชะตานี้ตกตำแหน่งเทวดาตามติดคอยปกปักคุ้มครองรักษาแต่ตามมากี่ภพกี่ชาติก็มาเลือกคู่ครองให้กับเรา แล้วผมเปิดไพ่ขึ้นมา4ใบบ่งบอกถึงวางแบบแผนประเพณีอย่าเจ็บซ้ำสองเกิดขึ้นในโชคชะตาคนที่ไม่ชอบเราก็มีเยอะปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีพยายามยัดเยียดสนุกสนานในชะตาชีวิตของท่านผมไปทำอะไรให้หรือไงหนูไปทำอะไรให้เขาหรือยังไงคะ นะผมให้แบกภาระอย่างหนักหน่วงเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญแบบแทบจะทนไม่ไหวอยู่แล้ว เอาเรื่องภาระครอบครัวตกตำแหน่งในตัวท่านเปิดไพ่อีก4ใบก่อน เอาเรื่องภาระครอบครัวตกตำแหน่งในตัวท่าน ใครบางคนเห็นไหมครับมี2คนยืนอยู่นี้ใครบางคนจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวซื้อขนมนมเนยเอาสินสอดทองมั่นเอาทรัพย์สินเงินทองมาล่อเพราะฉะนั้นเราแวดระวังให้ดีดวงชะตานี้ นะผมต้องเอาจริงเอาจังแต่เหมือนโดนบีบบังคับถือดาบตั้งขึ้น นะผู้หลักผู้ใหญ่เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ก็เทวดาเข้าข้างผู้หลักผู้ใหญ่ท่านจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญ ไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้สำหรับดวงชะตา ครับย้ำนะครับสำหรับดวงชะตาถ้าท่านเชื่อเรื่องดวงชะตาไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างถูกกำหนดไว้หมดแล้วโดยเทวดา อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งความประสงค์สำเร็จเพราะฉะนั้นโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจะเข้ามาสู่ตัวท่านแบบจัดหนักจัดเต็มถ้าท่านปล่อยไปตามโชคชะตา นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่นะครับกดไลค์ให้หมอซันด้วยนะจ๊ะเป็นกำลังใจให้หมอซันด้วยนะจ๊ะ ครับผมขอให้ท่านแช่มชื่นครับสวัสดีครับ